ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับก๊อฟติงลี่เบสคาร์เช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแนะนำเป็นตัวรถ Mitsubishi TIRTON เครื่อง 2.4 ปี 2010 ครับ วันนี้เป็นสีบรอนซ์ครับ อย่างที่เห็นด้านหลังเราเลย มาเลยครับ เดี๋ยวตามกันมาดูนะครับ
เรามาเริ่มดูจากภายในตัวรถก่อนเลยนะครับ ตรงคนขับ ดูช่วงพวงมาลัยนะครับพี่ นี่ครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เพดาน ยังสวยภายในสวยมากครับ เรามาดูเลขไมล์กันเลยครับว่ามิตซูไททันคันนี้วิ่งกี่กิโลมาแล้ว ไมล์วิ่งน้อยมากครับพี่ ไมล์วิ่งแค่ 77,000 เอง นี่ครับ แล้วเราก็ลองมาดูครับช่วงขอบคิ้วด้านบนลูกยางนะครับ ไล่มาครับ ยางยังแน่นอยู่เลยนะพี่ตัวนี้ รถเดิมๆเลย รถยังออกห้างมาเดิมๆเลยครับ ไล่ลงมาดูตรงกรประตูครับ กรช่วงนี้ดูกรยังสวย ไม่มีสนิมจับนะครับ สีเดิมครับพี่ รถคันนี้สีเดิม บันไดไล่ขึ้นมาครับ ป้ายยังอยู่เลย ป้ายขาวกรยังใหม่อยู่เลยพี่ นี่ครับ ช่วงนี้ขึ้นมานี่ครับ สีเดิมแน่นอนครับพี่ดูเป็นช่วงรอยสี แล้วเรามาดูต่อครับ เป็นภายหลังห้องผู้โดยสารครับพี่ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เหมือนกัน เป็นเบาะผ้าครับพี่ เพดานเข้าไปด้านใน ภายในกว้างมากพี่ เมื่อเราเข้ามาภายในแล้วเนี่ย มีจอครับ เป็นเกียร์ออโต้ครับพี่ ตัวนี้เครื่องดีเซล เกียร์ออโต้ นี่ครับ สวยมาก ภายในกว้าง นั่งสบายครับ อัตราเร่งดีมาก ดูช่วงไฟท้ายครับ อันนี้เป็นช่วงท้ายของรถ กันชนยังอยู่นะพี่นะ กันชนก็ยังอยู่เลย สวยๆมากเลยพี่ นี่มีการแต่งขอบไฟมา แล้วพิเศษสุดๆเลยพี่ตัวนี้ เจ้าของรถเดิมให้เป็นตัวกล่องเก็บเครื่องมือมาให้เลยครับ นี่ครับ ไล่มาดูตัวข้างรถครับ สังเกตกระจกไฟเลี้ยวครับพี่ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างและมีที่กระจกด้วย เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาแต่งมาให้เลย นี่ครับ หัวใจหลักของคันนี้ห้องเครื่องยนต์ คันนี้เครื่อง 2.5 เหยียบแรงมากครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วย ดูครับ น้ำมันไม่มีเยิ้มนะครับ เครื่องใหม่เดิมๆเลย นี่ดูน็อตทุกตัว น็อตเดิม ไม่มีการขยับใดทั้งสิ้น นี่ครับ ลูกยางด้านบนแน่นนะครับพี่ สวยมากครับตัวนี้ แน่นมาก รถใหม่ๆเลยพี่ วิ่งแค่ 70,000 กิโลเอง
เป็นยังไงบ้างครับ Mitsubishi TIRTON 4ประตูยกสูงตัวนี้ สีบรอนซ์เงินสวย ภายในสวย ราคาอยู่ที่ 339,000 บาท ท่านใดอยากเป็นเจ้าของจับจองใช้เงินออกรถเพียง 3,000 บาท ผ่อนประมาณ 6,000 ตลอดอายุสัญญา และเรายังมีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษสุดๆเลยพี่ ตอนนี้ แถมฟรีค่าจัดค่าโอนค่าประกันภัย และยังไม่พอ แถมอีก แถมอีกนะ แถมขับฟรี 45 วัน แถมอีก ผ่อนให้อีก 3 งวด แล้วก็ยังแถมอีกนะ แถมเข้าไปอีก แถมน้ำมันเต็มถังกันไปเลย ถ้าท่านใดสนใจอยากได้คันนี้จริงๆ Mitsubishi TIRTON 4ประตูยกสูงตัวนี้ ติดต่อเข้ามาตามเพจ Facebook ด้านล่างเลยครับ ทางเราติงลี่เบสคาร์ยินดีให้บริการรถบ้านสวย รถบ้านแท้ 100% ครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
Hey, hey, hey.